กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gambol Unboxing กันอีกเช่นเคย กับผมลอตเต้ คนเพ่คนดีคนเดิม เพิ่มเติม น่ารักด้วย วันนี้นะครับเราก็มีรองเท้าที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนดูกันอีกเช่นเคยนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงเคยเห็นหรือว่าจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าแกมโบเนี่ยเขาเป็นตำนานแห่งการดีไซน์รองเท้าแตะแบบสลับสี เรียกได้ว่าสลับสีกันแบบตั้งแต่เราเด็กๆเลยก็ว่าได้ จนตอนนี้ 15 ปีแล้วนะครับผมแน่นอนครับว่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำหนึ่งในรุ่นรองเท้าแตะแบบสลับสีให้ทุกคนได้ดูกัน รุ่นนี้นะฮะ รุ่น GM GW 11139 ครับผม ขออนุญาตแกะกล่องแป๊บนึงนะฮะแทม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  ทุกคนครับ และสิ่งแรกที่เตะตาผมมากๆเลยคืออะไรรู้ไหม สีสันครับทุกคนบอกเลยว่าเปรี้ยวจี๊ดเวอร์ นี่เห็นแล้วอยากกินมะนาว นี่ ในเมื่อทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ บอกเลยว่าเป็นการออกแบบที่ทันสมัยแล้วก็โดดเด่นมากนะฮะ เราจะมาพูดถึงพื้นรองเท้ากันบ้างดีกว่า นี่ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ สังเกตพื้นรองเท้าจะมีคำว่าแกมโบนะฮะ เป็นลายโลโก้แบบปั๊มจม เจ๋งนะ นี่เดี๋ยวผมจะลอง คิดว่าเป็นเท้านะครับ สัมผัสไป โอ้โห ฟินเท้าเหลือเกิน พูดถึงพื้นรองเท้าไปแล้ว เรามาพูดถึงสายคาดบ้างครับผม นี่ทุกคนซูมเข้ามา เห็นสายคาดปะไม่ใช่สายคาดธรรมดานะ พอมีสายคาดแบบปั๊มนูน อย่างเจ๋งอะ่ะ เนี่ยจับไปอะยังฟินมือเลย สายคาดเสร็จแล้วขาดไม่ได้ แท็กโลโก้แบบสีสัน พื้นรองเท้าไม่พอ สายคาดไม่พอ มีแท็กโลโก้แบบสีด้วย นี่ใส่อยู่ตรงนี้ 10 กิโลมองเห็นว่าเราใส่แกมโบเฉียบ นี่เลยครับทุกคน ผมภูมิใจนำเสนอมากๆ พื้นรองเท้าผลิตจาก G-Bo เทคโนโลยี เอกสิทธิ์เฉพาะสำหรับแกมโบเท่านั้นนะจ๊ะ บอกเลยว่าใส่แล้วนุ่ม ทน เบา สบาย แกมโบจัดให้ โอเคครับทุกคนเราพูดถึงคุณสมบัติพิเศษของเจ้ารุ่นนี้ไปแล้ว เราจะมาพูดถึงสีของรุ่นนี้กันบ้างดีกว่า รุ่นนี้นะครับมีสีเทา สีขาว สีครีม สีแดง สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีส้มครับ แต่มีสีเฉพาะสำหรับผู้หญิงด้วยนะ นั่นก็คือสีม่วง แล้วก็สีชมพู หวานแหววเวอร์สำหรับผู้ชายคนไหนนะครับผมที่แบบมีเท้าไซส์เล็กนะฮะ สามารถใส่ของผู้หญิงได้ด้วยนะเผื่อแบบว่าชอบสีแบบหวานๆแหววๆแบบสีม่วงสีชมพูอย่างเงี้ย เฮ้ยผู้ชายใส่เข้านะ จริงๆ ถ้าผมแบบไซส์เล็กนี่ผมใส่แล้วนะ ผมดันเป็นไซส์ใหญ่ซะแล้วไง หมายถึงเท้านะครับทุกคนอย่าคิดมากนะ บอกเลยว่าคุ้มทั้งการใช้งานและก็สีสันที่แสบซ่านจริงๆนะครับผม เรามาพูดถึงไซส์กันบ้างดีกว่า ผู้ชายนะครับผมมีไซส์ตั้งแต่ 40 ถึง 44 นะฮะ ทุกคนครับรองเท้าสวยขนาดนี้ ดีไซน์เฉียบขนาดนี้ เฟี้ยวขนาดนี้ ให้ทายราคาเท่าไหร่ ราคาแค่ 305 บาททุกคน บอกเลยว่าคุ้มมาก หาที่ไหนไม่ได้แล้ว มีแค่แกมโบเท่านั้นสำหรับผู้หญิงนะครับผม มีไซส์ตั้งแต่ 36 ถึง 39 ราคาเท่าไหร่ ให้ทาย ทายเลย ราคาแค่ 275 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคน พูดถึงราคาไปแล้ว ดีไซน์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะจับจองนะครับผมสามารถจับจองได้เลยที่ shop.gambol.co.th นะครับผมหรือว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะ ผมอดใจรอที่จะไป on feet ไม่ไหว บอกเลยว่ารองเท้าเฟี้ยวๆกับคนเฟี้ยวๆแต่งตัวมา match แน่นอนครับผม